จำของตัวเองให้ดีนะคะวันนี้กติกาคือเลือกหมูหนึ่งชิ้นแล้วก็เลือกของหวานหนึ่งชิ้นเยลลี่นั่นนั่นนั่นเองเนาะ
อืม
ให้ก๊อฟเลือกก่อน เสร็จแล้วบอกนะ
วางพิษใช่ไหม
เออ ให้มันโดนกล้องนะอ้วนให้มันเห็นกล้อง เสร็จแล้วบอกด้วย เสียวอ่ะ
ของหวานด้วยใช่ไหม
เออของหวานหนึ่งแล้วก็หมูหนึ่ง เสร็จยัง
ยัง
เสร็จสักทีดิ อะไรอยู่หลังกูวะ
มือเขา
อ๋อเหรอ ทำอะไรอะ
เฮ้ยโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปอ้วนก้ม ตาเขานะ
นี่ทำอะไรอ่ะ
ยังไม่ทำอะไรเฮ้ยห้ามมองเฮ้ย
ทำอะไร เฮ้ยเอาที่มันกินได้นะเว้ยเฮ้ย
เออกินได้
เฮ้ยทาใส่อะไรเนี่ย
อืม ยี่ดูไม่ออกเลยอ่ะ
เสร็จยัง
ยัง
เสร็จยังนานจังวะ
เสร็จละ อ่ะ มา อ้วนเริ่มกินก่อน เจ้าของอ้วนได้ใช่ไหม เอา กิน ก็กินสิเดี๋ยวบอกเอง เซฟ ดูไม่ออกจริงว่ะ ทำไมมันเปียกๆวะ
เซฟ
รอดไหม
เซฟ
เฮ้ยรอดนะ อืม เฮ้ยไม่รู้ดิหยิบแล้วก็คือกินเลยเว้ย รอด รอเขา เดี๋ยวว่ะ น้ำไหนวะ อืม
<laughs>
เนี่ย รอดไหม
โดน อันนี้มันใส่อะไรไปนิดนึงเนาะ
เยี่ยมันใส่ให้กูวะ จริงเหรอ
ไปดูในคลิปเองว่ามันเป็นอะไร
อืมเราว่านะ
อ่ามันเป็นพิษมันเป็นพิษ
ถ้าหยิบก็คือต้องกินเลย โดน
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่บอก แสดงว่าหมูกูรอดแล้วกูกินหมูคนแรก เอา รอดไหม จำของเป็นได้ใช่ไหม เรื่อง
แล้วหมูเมื่อวางพิษจริงเหรอวะทำไมไม่เห็นมีรสชาติเลย
ช้า อืม ของกินกิน โดน ดูเป็นใครจะไปรู้
เรากินได้ไหมเนี่ย
กินได้หมดแหละเขาอาจจะไม่ชอบสีเขียว
อืม
กินทั้งหมดนะ
หมดแล้ว
มันแบบมันไม่เปียกใช่ไหมวะมันเปียกวะ อ่ะ
ครับ
รอดอ่ะจะจะ จะจำได้เจนใส่อันไหนไปอ่ะ
ทำได้ทำได้ทำได้
รอดใช่ไหม
ไม่กินของตัวเองหรอกอืม
อืม รอดไหม รอดไหม
อร่อย
อ่ะ บอกไม่ได้ อืมกูเลือกตัวนี้เว้ยเอารอดนะ
โดน เกมมันจบแล้ว
จริงด้วย เอาจริงเหรอ มันไม่มีท่าทีเลยอ่ะ
อืมคือโดนแล้ว
มันคือหลังคลิป
เริ่ม
ปิดตางั้น
กูก่อนใช่ไหม
เสร็จยัง ทำอันเดียวนะไม่ได้ทำสอง
แล้ว
ตากลัว
โอ้ยไม่ต้องปิดหรอกกูก็หลับตาได้เล่นทุเรศนะ โอ้ย กูหายใจไม่ออกเนี่ย โอ้ยมึงทำอะไร
โอ้ยยังไม่เสร็จเลย
โอ้เรียกกูได้เสียงเลียด้วย อย่างนี้
บอแมน
กูรู้เลย มึงจะทำทำไมคนปกติเขาทำกันเหรอ อย่างนี้ <laughs> โอ้โห ทำไมตัวนี้มันเปียก
ตัวใด
<laughs> ตัวนี้นอนอย่างวะเอาตัวนี้
ตัวใดวะ
ตัวไหนเปียกกูไม่กินหรอกบอกเลย อ๋อมึงจะขอเข้ามา
อันนี้ป่ะ
แมน ว่ามันเปียก เอาแห้ง
โดนยัง
แล้ว ขำอะไร
กูไม่กล้ากินตัวนี้
เราล้มไม่เฉย
กูไม่กล้ากินหมีมึงอ่ะ
มึงรู้ไหมกูไม่กล้ากินตัวไหนตัวนี้ละว่าปวดเหลี่ยมเลย
มึงมากล้าวอ่ะอ่ะดูสิ สบายใจยัง
ว่าจะงอมึงอ่ะรู้ง่ายๆหมดแล้ว
มึงระวัง มึงทำอันไหนไว้วะ
กดซีโอวีไง
ซีโอดีเลย
ชิว กูรู้เลย
เฮ้ยตากูก่อน มึงไหนอย่างเงี้ย มึงวางยาไว้หน่อย มึงเลือกตัวสีส้มว่ะ อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ วันที่ก็เหรอ
ตัวสีม่วงอ่ะ กูมึงกู แล้วกูกลัวอันเนี้ยมันงอด้วยอ่ะมึงทำอะไรมันจนมันงอวะ
เนี่ยของกูนี่
ไม่ใช่ของมึงเหรอ
เออ
เนี่ยเนี่ยของมึง มันผ่านไปแล้ว
ก็จะเป็นเรื่อง
เอ้าก็เล่นให้มึงกินไงว่าใครจะโดดของใคร แล้วมึงกินของใคร
ของกู
ของกู
เยลลี่ยาพิษ
อ่ะใครจะเริ่มก่อน
ฝังฉุบ
ไปฉุบ อ่ะเธอเริ่มก่อนนะอย่าเพิ่งปิดตา
โอเคหลับตา
ห้ามแอบมองบอกตัวเองนะห้ามแอบมอง ได้ยัง
ยัง อย่าเพิ่ง
ยัง ยังไม่ดูเลย
อ่ะ
แล้วเหรอ
อืม
อ่ะเธอหลับตา ก็มันจะโดนตัวเดียวกันไหมนี่
ว้าว
เดี๋ยวดิ เอาลืมตา ลืมตาอ่ะใครเริ่มก่อนเธอเริ่มก่อนถ้าเธอเป็นคนชนะ อืม
เดี๋ยวนะกลัวว่ะ เล่นกันเล่น
เชฟ กินจะกันกินก็กินโคตรร้อน เป็นกินแบบเพิ่งฉีดเลยอ่ะ ดวงดีนะ ไม่ได้
ตาแล้วมั้ง โอ้โห กัดแรงมาก
มาเบิ่งพี่น้องเอ้
มาเห็นเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดพี่น้อง
ย อือ ท้องซับอึ๊บ ยังไม่ได้หนึ่งนาที
อือหือ
ยังได้แค่ยี่สิบหกวินาที
อืม มึงมันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นน่ะเออมัน
เหรอ มันไม่ได้กัดเลยใช่ไหม
ชิลมากเลยอะ โอ้โห
แม่นี่มันเขาดูว่า คือมดอยู่เป็นยังไง ปืด ปืดของแท้พี่น้อง
ถอยหลังไหม อือหือ
ดึงเสื้อลงนะดึงเสื้อลงหน่อย เปิดเสื้อกันปัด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  หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วพอ มาดูเบื้องหลัง เบื้องหลัง
อยากลองอะ Ladies and gentlemen
Caution, approximately five seconds remaining till impact.
พี่น้อง
Five, four,
มาเบิ่งกันว่าจะเจ็บซ้ำใดพี่น้องเอ้ย
three, two, one. Warning, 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 warning.
อยากหูน้ำข่อยบ่นี่
เฮ็ดเอ็ดเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดเนาะอ่อนคักแฮงเนาะ เอา
Okay, let's go.
เอามา
นี่เป็นๆเลยจ้ะเป็นห้างเลยจ้ะ มาเบิ่งกันจ้ะจะทนใดซ้ำใด ปิดจ้ะปิดปิด
บ่เจ็บปานใดดอกจ้า
มันเมื่อไหร่กัด
เบิ่ง อือ อืมพี่น้องอืม
อืม
ปาด
มึงว่ามันตายมันยกข้างหรือบ่ฮะ
ปาดโอ้โหพี่น้องปื๊ดเออ อือหือ อือหือ อือหือ
เอาเอา
บ่ได้เจ็บปานใดดอกพี่น้องบ่ได้ดีดอก
เอาเอา
ปื๊ด ปื๊ด เออพี่น้องเอาอย่าหัวมันอีหลีบ่อีหลีบ่เขาสิจะไปเบิ่งเด้ออ้าเอ้ยนี่เด้อพี่น้องอ้าเอาไหมไหมไหมให้สะใจ โอ้ย เปิด อือหือพี่น้องเขาก็ต้องระวังหมูเนาะแต่ว่าเนี่ยก็ขาด
แต่ว่าบ่ได้วาง
ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นพี่น้องอีหลี ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเลย
โอ้โหยังไงเหรอ
ฮะ
อ๋อ
บ่บ่เจ็บเด้อพี่น้องบ่เจ็บอีหลีอีหลี
มันจะทำไหนเหรอ
โอเค เดี๋ยวพี่น้องเด้อ พี่น้องว่าแม่นพอตายหมดอืดไข่แม่ป้า อืดพี่น้อง อืดเบิ่ง อืดไข่ เอาเอาเอาไป